ช้อนพลาสติก นี่จะเอากล่องไหน มีข้าวผัดกับข้าวผัด อืม งั้นเอาข้าวผัด โอเค งั้นกูเอาข้าวผัด อ้าว แล้วจะไปไหนอ่ะ เออ เอาไปกินที่หน้าคอม เออ งั้นเหรอ งั้นกูก็นั่งกินตรงนี้แหละ อือหือ ข้าวผัด น่ารับประทานจังเลยอ่ะ โอ้โหมีช้อนพลาสติกมาให้ด้วย อ้าวล่ะ อร่อยไหมนะ อือหือ อร่อยเป็นบ้าเลย อืม ทำไมข้าวผัดมีเลือดปนมาด้วยวะ กินตอนแรกก็ไม่เห็นมีนี่ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย ทำเป็นเล่น ได้ยินมาว่าสร้างมาจากเรื่องจริงด้วยนี่ เฮ้ยเพื่อน เออมาเรียกทำไมวะ มีอะไร ในข้าวผัดมึงมีเลือดปนมาเปล่าวะ เออข้าวผัดมีเลือดปนมาด้วยงั้นเหรอ ก็ไม่เห็นมีนี่ ไปดูมันหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ ก็ข้าวผัดอะแม่งมีเลือดปนมาด้วยเว้ย แรกๆก็ไม่เห็นมีหรอกนะ ไหนขอดูหน่อยดิ เฮ้ย แล้วมันมาจากไหนอะ กูก็ไม่รู้อ่ะ ดูไปดูมาเหมือนมันเพิ่งหยดลงมาจากเพดานยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เออบนเพดานงั้นเหรอ อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ นี่เพื่อน มันแปลกๆละ ทำไมกูรู้สึกเจ็บตรงมุมปากวะ เออ เกิด เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ลอง ลองเงยหน้าให้ดูหน่อยดิ ปากกูเป็นอะไรวะเพื่อน โอ้โห นี่กูอยู่ในหนังปะเนี่ย เอ้า อะไรของมันวะ อืม ช้อนพลาสติกงั้นเหรอ อืม อ๋อ กูรู้แล้วว่าใครคือเจ้าของสีแดงนั่น ของกูเอง แม่งช้อนพลาสติกบาดปากกู นี่ กูรู้ละว่ามันคืออะไร ช้อนพลาสติกบาดปาก เออ เป็นงั้นก็ดีแล้วเพื่อน นี่แต่กูสงสัย แค่ช้อนพลาสติกบาดปาก ทำไมมันไหลออกเยอะขนาดนี้เลยวะ เออ มันก็ไม่เห็นแปลกเลยดิ เราเป็นแค่ตัวการ์ตูนนะนะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้ ถ้าเป็นของจริงก็คงไม่ขนาดนี้หรอก และเราขอขอบคุณการโดเนทจากคุณชโนไทยและคุณพลาดอน อ่านชื่อถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ยังไงก็ขอบคุณครับ